อากาศมันร้อนอย่างงี้วะเนี่ย ฤดูอะไรวะ
นี่คือซากดึกดำบรรพ์ที่ผมขุดพบเจอที่ขั้วโลกเหนือ ซึ่งมันกำลังละลายอยู่ หาดูได้ยากมาก
โอ้ โห
น้ำแข็งยังเป็นก้อนอยู่เลยนะตอนนั้น ตอนนี้เราขุดได้ เพราะว่ามัน
อะไรเนี่ย
กูเป็นใคร
อะไรอ่ะ
มันคือซากดึกดำบรรพ์
ฟอสซิลเหรอ มันดู fake มากเลยนะ มันไม่ใช่ของจริงหรอก
คุณอย่าหมิ่นประมาทผมไปขุดมาเองกับมือ
ผมไม่เชื่อ
ของจริง เชื่อ
ผมไม่เชื่อ
ของจริง
ผมไม่เชื่อ
นี่เจ้าไม่เชื่อกันเหรอ งั้นเราก็ไปดูกัน นี่ เราจะย้อนไปดูกัน
อันนี้มันคืออะไรอะรีโมทแอร์เหรอ
นี่คือรีโมทย้อนอดีตต่างหาก งั้นเราก็ไปดูกันเลย ฟอสซิลอยู่ไหนวะ
นั่นมันไอ้สองคนนั้นเปล่าวะ
หิวหิว
อะไรนะ
หิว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 ข้าวหิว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 ข้าว หิวข้าวหิวข้าว
เดี๋ยวแบ่งให้
โอ้ขอบคุณครับโอ้ ทำไมไม่เจอวะ
แปลกดีว่ะ ไป กลับกันเถอะ
กลับก็กลับ ทำไมมันไม่เจอวะเนี่ย
ถ้าทางนี้มัน ไม่นะ เรานี่เองที่สอนพวกเขา เราทำให้พฤติกรรมนี้กลายเป็นธรรมเนียมที่สืบทอดมานับหมื่นปี โอ้ no
อืม
ด็อกเตอร์ ผมขอรีโมทหน่อย ผมจะกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ผมทำ
จะทำอะไรก็ทำให้ถูกต้องนะพวก
ดู ดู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  ดูนะ ดู ว้าว ว้าว ฮ่า ฮ่า ฮ่า
หลายครั้งที่เรามองหาต้นตอของปัญหา โดยไม่รู้ว่าตัวเราเองนั่นแหละ คือผู้เริ่มต้น แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็เริ่มจากเราได้เช่นกัน เพราะสิ่งแวดล้อมที่ดีไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในอดีต แต่มันเริ่มต้นจากการกระทำของเราในวันนั้น
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์